หลังจากโบกมือลาต้นสังกัดเดิมนะคะ และผันตัวเป็นอิสระสำหรับแบงค์ อาทิตย์ ก็มีผลงานใหม่มาฝากให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามทันทีค่ะ โดยล่าสุดนะคะแบงค์เนี่ยก็ได้เผยคลิปโปรโมทละครเรื่องใหม่ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว จากนั้นบรรดาแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจรัวๆค่ะ พร้อมรอติดตามและซัพพอร์ตผลงานของแบงค์กันอย่างมากมาย แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงแซะแล้วก็ตำหนิพระเอกหนุ่ม ในทำนองว่าไม่ให้เกียรติสังกัดเดิม ควรรอให้หมดสัญญาก่อนค่อยโพสต์ไหม ซึ่งงานนี้นะคะทางด้านแบงก์ก็ไม่รอช้าค่ะ รีบเข้ามาตอบคำถามให้กระจ่างชัดว่า สัญญาหมดตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วครับ สัญญานักแสดงไม่ได้หมดสิ้นปีเหมือนกันทุกคนครับ โดยมีแฟนคลับเนี่ยร่วมเข้ามากดไลค์แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าตัวกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ